น้องห้องน้ำสุดยอด ห้องน้ำ
เนี่ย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 ไปเรื่อย
โอ้เป่าแบบนี้อ่ะ
ใช่ท่ากูได้ใหญ่คนนี้แบบกูนี่
เหรอ
ใช่ท่ากูได้ใหญ่คนนี้
บ่ได้ถ่ายหน้าเจ้าถ่ายแต่อัน เป็ดนี่บ่เนาะกับหลอดดูดกับปากเขาบ่เนาะ อ๋อบ่ได้เห็นนะฮะเนี่ยบ่ได้เห็นดอกว่าเป็นเพื่อน
ภาคพ่อแม่
บ่ได้พากได้พี่คุยกันนี่บ่เนาะ
มีดหัวไปเลยไปเดี๋ยว
อะไรกัน
แซมเห็นเนาะ
เอาพอเขาตั้งหัวก่อนนี่ ตั้งเรียกขี้พูดออก
แม่ผ้าหัวผ้าทางแล้วก็ทางขาง
ตอนนั้นจำได้ว่ามันกิน กินคุยกัน
จะฟ้าคืนมันนั่นใครหนู
เนี่ยเพื่อทางนี่แหละ
คืนมึงหัว หันมาที่เรือนี่
ปล่อยกู
ว่ายที่เรือนี่
เงินเข้าตั้งห้าง ไปค่ารถไถไปค่ารถเกี่ยวเข้าพุ่น
ห้อยฮะหัวขาดมาเขา หัวขาดด้วยนะ เอาใจอยู่อ่ะ
ลกเงาพูดขึ้นรถ
หัวพูดอ่ะ
มาไก่ดี
อืม ตำมะฮุ่งร้านนั่นเหรอ
เรียงเรียงคิวซื้อกัน
เออ
ไปซื้อแม่ไปกินว่า
แซ่บบ่เขาตำคักเด้
กินเที่ยเด้
ก็เลย
ไม่ยิงไปเบิ่งมีแต่
ลูกเพื่ออัน ลูกเพื่อหมดเจียว
มาเบิ่งไว้แม่วิธีลอกนั่งน่ะท้อง
อ๋อแม่
แม่บ้านเขาเฮือครัวมันนี่บ่เป็นมานี่
คนขี้งอใหญ่ขนาดเนาะ
โอ้เป็ดเขาเลี้ยงดีเนาะ เป็ดร้อยเป็ดอยู่หั่น
เป็ดเพื่อเลย
เป็ดบรรลุ จะหนา ขาดซ้ำ
ของแท้
ตายไปก่อน
อ่าเมียบรถนะ
เออ
ที่เอาเป็ดให้น่ะ
เออเออ
เมียไปลุกลุยตาเยอะลุยตานี่
เอาไว้ นี่ตุ้ย
โอ้ ตรงนี้เนาะง่าย
ต้องเอารถอันนี้สูบลองงองนี่
โวกกลางห้องโป่งแล้วเสร็จ
อ๋อสูบรถไม่เอารถสูบมันโค้งขึ้นมันเจ็ดเมตรพุ่น
ก็โพงไปเลยเนาะ
โอ้สู้สู้สู้
จำไว้ห้อยตัวป่ะนี่
โอ้โหพวกนี้เจอ
ฮะ
ลอกนั่งไง
โอ้
อะ
เฮือนั่งเฮือนั่งกับเนื้อมันหลุดออกจากกัน
เป็นหัว
ซีนบ่ไหลเลย
กระดูกมันแซ่บ ฟักทำกัน
ลิ้นมันตัวเอาอยู่วะ
เอาเนาะ
พันนี่มักแต่ลิ้นเป็ดเด้ ตัวแก่พันว่าเป็นยาตัวก็ ยาเพิ่มพลังเซ็กพุ่นน่ะ
เราไปนี่เราสั่งแต่
ลิ้น
ลิ้นอย่างเดียว
อันอันนี้แจ้งแจ้ง
ที่หัวสิคืออยู่เหียนมีอยู่ที่ปะ
จักไอ้มีอยู่ก็จัก
ท้อง
ความใหญ่บ่หาละบ่
ท้องไปบ่หัวสิคือเหียน
อะไรก็
ที่หัวที่ หัวสิคือ กูบ่มีแล้วบ่ได้กินเจ้
เออเจ็ดอันนี้แล้วเราเดี๋ยวข้างนึง
ตู้เย็นอะไรที่ฟ้า
บ่บ่
นั่นตู้เย็นนะโอ้ยแต่นอกคือบ่
อยู่นะมัน ข้างหันละครับมีพ่อเรียกออกแล้ว
ตลาดของว่า อยู่ประเดี๋ยวสิบบาทนี่ก็
ได้อยู่อ่ะ
ของแท้นั่นเนี่ย ต้ม
ฮะ มันช่างอยู่
ต้มมะนาวออก สดสด สดน้ำอ๋อสดน้ำ
เบิดสินข้าบัดนี้
ไปปีกแม่ไม่ปีกเนี่ย
อ่าเลียนเลย บีตั้งหากไป
ปีกหัวเขา
บ่มีดอกบ่เชื่อดอก
มา
มันก็มีวันดีเนาะ
เป็ดตั้งมันมีบีแต่หนูมันยังบ่มีหนูมันยังบ่มี
อ่ะงอบ่มีอะงอ เขากินประจำหัวหาบีหัวหาบีอยู่
อุ้ย อ้ายังน้อยสุ
ตัวกับตัวกันเนี่ย
ตัวมันก็ซ้ำบ่จักสั่น
ไปตัวกัน
โอ้โหกูอยากตีบ้านอยู่ในมือวานนี่
ภาพอยู่
บ้านเอาหมาว่าเสี่ยวบ่ว่าขนาดอันหมาอัน
โอ้ไม่ว่าเนาะ
ซอยอันหันเราสินี่ ซอยใส่มือเรามาบ่งวดกินเลียกินเรียบ
บ่กินอาทิตย์
บ่คือให้ไล่มาเลยแม่ซื่อแซ่อยู่ไล่แต่ยันมาขบบ่ บ่ตายหูมึงเอ้ยว่ะคือตำจือมันพูดแล้วว่านี่
คน คนคนที่ใส่หมวกนะ
เด้อ
มา
เอ็ดตึกก็บ่เป็นครัวเออ
น้ำเสียมามาน้ำเสียแน่
เออเอ็ดตึกก็บ่เป็นครัวตึกก็บ่เป็นมีแต่กินบ่
เออแม่นพอบังบ่เป็น
วางนี่ที่หัวอะไร
มีเนี่ย
ฮะ
มันจะมาเจ้าเที่ยแบบนี้ กูอยู่ในหมู่บ้านกูว่าหายอยู่เด้
โอ้คงไม่ได้
พวกมันตายหั่นน่ะว่ะคันไปโรงพยาบาลบ่ขมาครบเราบ่
ตัดตัดตัดละละทิพยานี่คือที่เป็น
ตอกมันห้อยนั่นแหม เฮ็ดขัวเพิ่นมักแตะขัวเคียงในดอกพันนี่แก้วขัวเคียงในแล้วหลองแซมพันนี่
ปีนคืออันเล็กกับหูเนี่ยเพราะ นี่เขาเฮ็ดเนี่ย หูกางเกงนี่นะ กับจุดๆๆไปแป๊บเดียว เฮ็ดพับค่อยเฮ็ดว่า
โอ้เฮ็ด อ๋อหมดอันบัดนี้
อ่า อ่าโอเค
เลยเรามา อาจารย์ ไปเบิ่งเรามา
บ่กล้าถามเรา
อ้างสักบ่กล้าฉันครูวัดพุ่นมาบวกน่ะ
บ่
ครับครูวัดมาบวกผม
ตู้สลาย
ฮะ
ตู้สลาย
ว่าตัวละห้าสิบเราเว้าหั่น
เอาซิม
มามัน
ยินว่าร้อยสองร้อย
บ่ฮอดบ่ฮอดถามครูวัดเว้าเว้า
เขาเรามาเอาอยู่ที่
เอาเพื่อนมาเอานี่เอาเพื่อครูวัดหันพาไป
ผู้ว่าไกลๆไปหัน
บ่บอกเอาไปพาไปเอามาได้สินี่ ปั๊บหลัวกระแซมอยากกินอยู่เนาะ
โอ้แน่นอนเนาะ สอนคนเอ็ดเป็นเนาะ
อืมมันเป็นกระทัดเอ็ดบ่เนาะ
โอ้แล้ว
มันนี่ถ่ายไว้มันนี่เขาก็เอาไปฮัดเอ็ดตามนี้แหละเจ้าก็เลย
ไปต่อเนาะ
อืม
โอ้สนิท
คุณน่ะ
จำได้แต่ว่าไปเอ็ดเอ็ดกินตอนอยู่เฮียนนั่น พูดเลยว่าทางนี้นะ
จักปีแล้ว
อันอันแต่ก็ ยังมาน้อยอยู่นี่นะ ตอนมาน้อยอยู่อยู่เฮียนหลังนี่นะ
เออ
ไม่แน่ไปกินนี่บ่
เอาอันนี้สาต้มบ่นี่ ปวดว่า
บ่แม่
โอ้ย
วัดเฉยๆแต่ว่า
ฮะ
พุ่งหลังวัด
ตาหมู
โอ้ มันเหนียวแต่จัดปีเนาะ
สัตว์ปีกใส่แค่ลูกเก่าเลย
มันกลายเป็นรีบรถไป โอ้เดี๋ยวไปลงแต่นอกแบบนี้เนาะ
ฮะ
นะ
เอาเปิดได้
จัดได้เนาะแบบ
YouTube
จะเปิดยูทูบ
อ่า
ภาพก่อน
มันจะได้ยอดวิว
ไทยบ้านนาพระ ชื่อซ่องใครอันไทยบ้านนาพระ
กันเลิกเลยบัดนี้
มามาหัวท่าบีมาทั้งนี้
เออเฝ้า
บัวแล้วทาบีแล้วกินเลยดิ
แม่
ทางนี้เฮอะ ทาบีแล้วกินเลยตากแดดจะหน่อยนั่น
มามาจะกินในเบิ้ง
ท้องท้อง เอาขี้มาออนมานั่นน่ะ
เนี่ยหนาวนี่นะ
โอ้มันเพียวด้วยตัวมันเพียวด้วย
ก็แล้วปะทองลิงตัวนี้
เลยแบบไหนเอาเอาเอาเบิด
ปะทองลิงตัวนี้เหรอมัน
ยำไม่หรอก ยำเม็ดมันค้ำมันค้ำฝาไว้เนี่ยเนาะ
เหรอ
อันนี้บอกมันเหนียวไรบ่เลยเหนียวไรยำไม่ให้นี่
อ๋อพี่ละ
โอ้ครับครับครับก้อนในก็กินได้เนาะ
ได้เบิด
อ่ามันจะมาถึงนั่นมือมือมา มันยังน้องไง
ครูที่วินน่ะ
มันบ่ได้มีปลาอย่างคือสมัยมือนี่เนาะ
ไม่นะ
เออ
พ่อพ่อสาวพ่อพัดสอนน่ะ บัวขี้มินเนี่ยนะ จำได้ว่าไปรับจ้างพัน
โอเคมีนี่ธรรมตาลพี่ได้เนาะ
ก็ทางเรือแล้วทางบ้านหนองคู
ธรรมตาล
บัวขี้มินน่ะ
บ้าคนว่าอากาศเนาะเนาะ มันสะสมไว้หลายแล้วมันก็ให้แบบ
นี่ที่เราเลยที่พ่อเก่า
นุ่งขาวห่มขาวเลยนี่เคยสิ
ฮะ
สะสมไว้หลายนุ่งขาวห่มขาวเลยนี่
เออ ปานนุ่งกันเราโคหัน เรากินได้นุ่มพุ่นน่ะกินพลึก
โอ้ ยเขากินหัวน้ำปล่อยเขากินหัวน้ำไรเนาะ
เออพันเล่งไหลพุ่นน่ะ
วาย มันมามไหลมาเลยเนาะ
นี่ดิผู้นึงก็ได้
ยังมือบ่อยากเออ
ผู้นี้ก็โคแล้วนี่
โอ้ดาวไล่บ่ฮะ
อืมเราไล่แล้วหัน
เพื่อโค้ง บางคันน่ะ
เออ
บางคันจะฮุกเด็ก
เต็ก
แม่นบ่
หล่อเนาะ
ไอดอลไอดอลไอดอล
ของแท้ละนี่
เอาสามร้อยไปทิ้งการ์ดทิ้งอันนี้
อย่าทำใจนั่นนะสะสมไว้หลายแล้วย่าย
ทิ้งการ์ด อันลำโพงเนี่ย
ย่ายพ่อคือกันบ่แต่แต่มัน
เส้นที่เรือนี่สวด เอาแม่เนี่ย
เวลายิง
มามา
เฮ้ย
ปืนเพี้ยนหวะทำไมเลย
ครับตักมันเขาตีครับแต่
เอาไหม
ไปยิงอ่ะมีอยู่ข้างเฮือนเราเลย
เมื่อไรท้องเราน่ะรีบมันได้
วันนี้เมาเนี่ยเจ้าหน่อย
หมอสิเลือ
นี่บัวเอามลีมีแม่โว
อืม
เอาแล้วครับนี่
ลงเฟซครับ
โอ้โห กินก่อนกินก่อน กินก่อนเอาวะ
ว่ามัน
กินขวดแล้วนี่
บานี่มาเนาะ
แต่จะกระดักกระโดด
เอา
กินขวดโว
เอ้ยรถเขาเนี่ยไปหอ
ยามันติดมันติดเลย ยาติดสองสามปีแล้วแก แกเรื่องนั้นแล้วก็เดี๋ยวมันตาเขาเนี่ยเขาติดเรื่องมันก่อน เฮ็ดพาสปอร์ตเลย เอาละบัดนี้โลกซัก
นั่นนั่นนั่นอ้อยแต่ก็ที่ที่แปดมาแต่ก็
เจ้าก็เบิ่งว่านี้ซักกันเลย ไอ้นกก็บอกว่าเรารังเกียจว่า
พอแล้วพันนี้ครับ
แม่นบอก ติดกูนอกเพิ่นก็เลยสนับสนุนกันกันเนาะ มันก็จะเจ้าเนี่ยมันยังกัน
บ่หัวหัวหัว
ผงชูรสอยู่น่ะมันกระป๋องซื้อนี่แบบนี้หรอ
เฮ้ย ย่างไปเอารถเห็นมาทิพย์เลยไหม
รถให้แต่เอาแบบมามัน
บอกไหมแม่จะมองเลยอ๋อหาว
เออ
บ่คัก
แจ้เบิ่งแจ้เบิ่ง มันมี
เฮ้ยเบิ้งยังไปพวก
มุมสูง
เอาตัวเสือเพื่อครับมัน
เอ๊ะ
แม่
หมอน้ำเขาก็จังหนึ่งว่าน้ำเขาไปอีกจังหนึ่ง มันบ่เป็นแล้ว
ท่านเมื่อมันจะพอสัตว์เดี๋ยวแม่
เอาตัว พี่นะ
บ่พอเอาอีกไงเนี่ย
สุรส
ก็เลย
เข้มคือบ่สุด
เก็บแซ่บเลย
บ่จื้อเขาบ่จื้อน้องสมทบ
เอาผงชูรสก่อน
เออ
อ้าวสุดแล้ว ไม่จมดีมันเอาสิ
ตั้งเครื่องเมียตัวน้อยด้วย
ตักเมียเผื่อ ฮะ มีสตางค์แดงเดียวเอาไป
โอ้ย
อ๋อพอหอมเสื้อลายเอาไว้กลับตัวหัน
เจ้าจะขวบได้นกเลยนี่
เจ็ดสิบสอง ผมดูเลย
สวยไหมพุ่นเนาะ
เกิดรุ่นมันตันเกิดรุ่นมันนหวานหน่อยนึง
หวังสิ้นกำลังใจ หันจะส้มมามือเรือนี่
เอ ออันนี้มันยัง
เอาพระเจ้าบวกเลยไปแจ้ง
มีงานมีแห้ง
เออ
มันผสมเราผสมยาได้ไหม
สู่ต่อไป จังข้ามไปบ้านใหม่ไหได้นี่เนาะเออ
พระชันบัวผ่านเด้ซะบ่ได้กินเต๋อ
แล้วว่า ไก่บ้านใหม่ไหยังมีได้เลยนี่
เด็กพันอยู่หัน
อ่ะโยกแม่โยกแม่เจ้านายกยกบ่โยก
เออคนมีแนวนำทาง
ย กคนว่าฮะ โยกเอาให้ไอ้
ไอ้โน่ก็
เทเสื้อหันของคนละครึ่งมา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 
รู้สึกฟังอยู่ว่าบอกให้สวัสดิ์นี่ก็ บัวเปียความสามารถสะบัดตัวคอยบ้าเมื่อไหลออกเลยสิ แต่นี่มันนี่ตั้งกันมืออื่นไปหนาบ่จักหรอกวะ
เออ
ว่าเมื่อไหลออกเลย ผมเคยทำงานมือมา
เอาเลย
ลูกนี้เดือนหนึงสองเดือน
อ้าวบางทีกูลืมว่าเอามันเอาเสื้อที่เว้ย
งานออกแต่ละรีบอยู่แบบนี้
เอาเลย
ลาบนี่นะมันลาบนี่นะ
เสื้อเถอะ ไปบุเสื้อมันแค่เป็นเนาะ
กูลืมพะนะ
บีบจะโคโรดบีบจะโรด
สีบด
นี่ครับ
นั่งมาจวดไว้
โอ้ ปั๊บขนาด
บ้างเพิ่นบ่มีปิดจักเทื่อนี่
ใครซื้อไป
แต่ละมื้อว่า เทื่อมื้อละสามอย่างเลยว่ะนี่
เบียร์เด้อทุกคนเบียร์เด้อ
ยิบ
เบียร์ไล่ประมาณ
เลือดมันรู้
โฮม โอ้
อืม
โอ้ยยังมองเหี่ยวพันมาใส่กระโดดเดียวเดี๋ยว
นะ พุ่งดิ
มือนี่ไปเบิ่งกันเด้อเว้ยคุณ
เจ้าเฮ็ดให้
จะเสียผมเลยจะลุกอะไรอยู่มือ
เจ๊คนนี้แห้งแน่น่ะ ตั้งแต่ไหมตามผู้ไทยเหลือวะเดี๋ยวนี้
มาเลย
ยืนกินเลยไม่ต้องนั่ง
เล่งบ่ได้นั่งหรอก
รอมึงเข้าให้ นางว่าแม่ใส่ลงหันไม่เทือนเนี่ย ไม่ยังหำโป่งอยู่เลยนี่เขาตีมาหำหน่อยวะ
ซื้อตำมะฮุงได้ยังไง
อ่ะ
เออเผื่อ มีแฟง
เอาไหมเอาไหม
ผมไม่น่าค่ะภาพ
เร่ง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 
คุณอาปากขึ้นคุณอ่ะ
ทำเนาะ
บริษัทบริษัท
ตัด